รายการประเภทนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยโรงเรียนนานาชาติบรอมโกรฟ
เย้ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Thinkzone Show นั่นเองนะคะวันนี้เนี่ยก็เป็นวันจันทร์นะแน่นอนเลยก็กลับมาเจอกับพี่แอนนะคะวันนี้เนี่ยพี่แอนก็ห่างหายกันไปนานหลายวันเลยเนาะวันนี้ก็กลับมาเจอกันแล้วนะคะ วันจันทร์เนี่ยเป็นวันแรกนะคะของสัปดาห์นั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยน้องๆหลายๆคนนะคะคงยังแบบว่าคลึกครื้นสนุกสนานแล้วก็กระปรี้กระเปร่าอยู่นะก็กลับมาเจอกันได้นะคะวันนี้เนี่ยพี่แอนเนี่ยก็มาทำหน้าที่เติมความสุขให้กับน้องๆนั่นเองนะคะตลอดหนึ่งชั่วโมงเต็มเนี่ยก็จะมีข่าวสารกิจกรรมต่างๆนะคะให้น้องๆเนี่ยได้ติดตามกันแน่นอน ส่วนใครเนี่ยที่คิดถึงกันเนี่ยสามารถโทรเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะที่ ศูนย์ สอง สาม สาม แปด สาม เจ็ด หก หก ค่ะแล้วก็ ศูนย์ สอง สาม สาม แปด สาม เจ็ด หก เจ็ด นะคะโทรเข้ามาพูดคุยกันในวันนี้เนี่ยเรามีของรางวัลมาแจกด้วยนะ เห็นทางด้านซ้ายมือของพี่แอนไหมคะของรางวัลนี่วันนี้เนี่ยสำหรับโทรศัพท์นะคะเราจะแจกเป็นหนังสือนี่เลย เราจะแจกสองสายด้วยกันนะ เป็นหนังสือเอ่อวรรณกรรมเยาวชนนะคะของ Enid Blyton นั่นเองนะคะ เก่งแก่นกล้าตอนไปโรงเรียนกับตอนเปิดเทอมนั่นเอง ตอนเปิดเทอมใหม่นะคะใครที่อยากได้เนี่ยก็รีบโทรเข้ามาเลยนะคะโดย topic ของเราในวันนี้เนี่ยจะถามว่าเรื่องราวอะไรที่คิดว่าโดนใจมากที่สุดอ่าเรื่องราวอะไรที่คิดว่าโดนใจมากที่สุดนะคะช่วงนี้เนี่ยน้องๆเปิดเทอมแล้วนะอาจจะมีเรื่องราวเออเวลาไปโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีเพื่อนๆนะคะน่ารักหรือว่านู่นนี่นั่นนะก็โทรเข้ามาพูดคุยกันได้ แต่นอกจากนั้นเนี่ยใครที่คิดถึงกันนะคะทางช่องทางอื่นๆเลยไม่ว่าจะเป็น Facebook นะคะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ติ๊งโซนทีวี ค่ะ เข้าไปกดไลค์เนี่ยแล้วก็ไปติดตามข่าวสารต่างๆนะในแฟนเพจของเรานะคะเยอะแยะมากมายเลยในนั้นเนี่ยมีกิจกรรมดีๆด้วยนะคะอย่างตอนนี้เนี่ยก็มีกิจกรรมที่สำหรับ Lucky Bag อยู่นะแล้วก็มีกิจกรรมนะคะให้น้องๆเนี่ยไปชมภาพยนตร์กันในวันอาทิตย์ที่ สิบห้า มิถุนายนที่จะถึงนี้เดี๋ยวพี่อันจะมาพูดถึงรายละเอียดอีกทีนอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีช่องทางอื่นๆอีกเยอะแยะมากมาย แต่ว่าตอนนี้เนี่ยมีหนุ่มรูปหล่อคนหนึ่งค่ะเข้ามาพร้อมกับกระเป๋านะคะหนึ่งเออสองใบสองใบเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาเป็นใครแล้วเขาเอากระเป๋ามาทำไมนะคะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
เอาเรขเข้ามาเรขเข้ามา
สวัสดีค่ะ
เรขเข้ามาเรขเข้ามาเลยตรงนี้
ทำ ทำอะไรขายถั่ว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มาทำอะไรคะ
อ่ามาพร้อมกับ Lucky Bag
อ๋อ Lucky Bag
ครับผม
อ่ะกิจกรรมนี้คือยังไงไหนพูดสิ
ต้องขอบอกเลยว่าเรียกเข้ามาตรงนี้นะครับน้องๆที่อยากร่วมสนุกนะครับเข้าไปใน
อ่ะ
Facebook ของเรานะครับเราจะมีของรางวัล
อ่ะยังไงต่อ อ่ะ
ในนี้คือจะมีแบบว่าไม่เหมือนกันนะแต่ละแต่ละถุงอ่ะอ่ะลองเคาะดู อ่าอันนี้อันนี้น่าจะเป็นอะไร
อันนี้เหรอน่าจะเป็นกล่องใบใหญ่ๆกล่องหนึ่งข้างในเนี่ยก็ใส่ทองอยู่ประมาณสิบเส้นเออเส้นละหนึ่งบาท
หนักหนักเท่าไหร่หนักเท่าไหร่
หนักทั้งหมดสิบบาทตอนนี้บาทละเท่าไหร่นะ
เอ่อเป็นทองอยู่ข้างในจริงๆแต่ว่าเป็นเป็นทองหยิบทองหยอด
เออ ทองเก๊
กินแล้วก็อร่อยตรงเนี้ยนะฮะ
เออ มีเต็มไปหมดเลยในนี้ไม่ไม่ไม่คือของรางวัลแต่ละถุงแต่ละกระเป๋าเนี่ยเราจะไม่เหมือนกันใช่ไหม Lucky Bag ของเรา
ครับผม เออไม่ เหมือนกันไม่เหมือนกันเพราะนั้นก็มาร่วมสนุกร่วมลุ้นกันได้นะครับตรงนี้ก็เรียกว่า
อ่ะ ดู ดูอึดอัดอัตคัดขัดสนยังไงก็ไม่รู้นะ
อยากจะบอกว่าต้องร่วมสนุกเลย
อะยังอะยังไงยังไงทำไมกิจกรรมนี้ทำไมต้องร่วมสนุก
อะไรนะ ก็ต้องเข้าไปร่วมสนุกใน Facebook ไง
ใช่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊กดอท
เออ
คอม สแลช ติ๊งโซนทีวี แต่ว่าเมื่อกี้เนี่ยเรายังบอกช่องทางไม่หมดอ่ะ
ครับผม
เราบอกแค่โทรศัพท์โทรศัพท์เออเราแจกเป็นหนังสือสองเล่มนี้ส่วน Facebook เนี่ยเราจะแจกเป็น Frozen นั่นเองนะอ่ะแล้วช่องทางอื่นๆมีอะไรบ้าง
อ่า ช่องทางอื่นๆ Twitter ไง
อ่ะแล้วอะไรอีก
เออ ไอ จี Instagram
อ่ะ
ครับผม
Instagram
ครับผมตรงนี้
อะไรอีก
อ่าแล้วก็ ไลน์
อะไรอีก
แล้วก็อ่า ยู YouTube Channel
YouTube Channel อ่าสี่ช่องทางไปติดตามไป
ครับผม อ่า
follow กันได้
สำเนียงพี่อาจจะแปลกๆอาจจะดูสเปนไปนิดหน่อยแต่ว่าก็อย่าถือสา
อ่าก็ไปตามได้ทุกช่องทาง
เนี่ย วันนี้พูดไม่ชัด
ทำไม
เป็นร้อนใน
จริงเหรอ
เป็นร้อนใน
เราร้อนนอกเป็นยังไง
อะไรนะ
เราร้อนนอกเป็นยังไง
ร้อนนอกก็เหมือนแบบว่าเออแดดส่องแต่พอแดดส่องปุ๊บเนี่ยทานน้ำน้อยก็เป็นร้อนใน
เราเย็นในอ่ะ
อะไรนะ
เราเย็น
<laughs> คืออย่างนี้จะมาบอกว่าช่วงนี้เนี่ยอากาศร้อน
อ่าทานน้ำเยอะ
ถ้าเกิดว่าไม่อยากเป็นร้อนในเหมือนพี่ป๋อเนี่ยก็เรียกว่าทานน้ำมันเยอะๆ
ๆใช่ใช่
ไม่งั้นเนี่ยเป็นร้อนในข้างในปากแล้วก็ทรมาน
อืม คิดถึงน้องไหมน้องไม่ได้มาตั้งหลายวันแล้ว
เออคิดถึงดิไปไหนมา
ใช่ไหมรู้สึกไม่ได้เจอเจอกัน
ไปไหนมาล่ะ
ไม่ค่อยว่างไม่ค่อยว่าง
รับงานนอก
ไม่ใช่
แล้วก็เงินก็เยอะ แล้วก็ลืมคือได้หน้าลืมหลัง
ไม่ ไม่ใช่พี่ป๋อนี่ไงก็เออสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ไปถ่ายเอ่อ
อืม
Kids Zone Club อะไรอย่างงี้ไปเจอไปเจอกัน
ครับผม อ๋อก็ไปทำอีกรายการให้กับน้องๆได้ดูกันเพราะนั้นก็ติดตาม
อ่าคือ ปิดเทอมเนี้ย
อาไทยกับใครล่ะลูก
เออวันนั้นถ่ายกับน้องผู้กัน
อืม
อืม
พี่ก็ไปถ่ายรายการมา
ยังไม่ได้ถาม
อยากบอกไงจะได้ติดตามไง
รายการอะไร
The Playroom Music
อ๋อไปทำอะไรมาอย่างครั้งที่แล้วเราไปแบบสแคช
พี่ไปเล่นดนตรีมา
เล่นอะไร
เครื่องดนตรีจากอินเดีย ตึมตึมตะละตึมตึมตะละตึมตึมตะละตึม
ดึมดึม ตึมตึม ตึมตึมเป็นไงอันนี้เรียกว่าอะไร
ฮะ เออซีต้า
คล้ายๆชีต้า
อ่าเป็นเสือวิ่งมาแล้วก็วิ่งหนี
ไม่ใช่
จะว่าเหรอ ซีต้าเป็นสาย
อ่ะแล้วเขาดีดแบบดึมดึมอะไรอย่างงี้ได้ปะ
เป็นเครื่อง อ่าไม่ไม่แต่เสียงจะกริ๊งกิ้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 ง
อันนี้เสียงเคาะแก้วป่ะเนี่ย
อ่ะไม่ไม่ไม่เป็นเสียงแบบคล้ายๆแบบว่าเอออาหรับอาหรับ
อ๋ออาล่ะอ๋ออาคือน้องของพ่อล่ะ
พี่ไปถ่าย ง่วง ง่วง แล้วก็เมื่อคืนนอนน้อยโอ้
ไม่
ไม่ไปถ่ายมา ไปถ่ายกับน้องที่ชื่อว่าฮาเล่
ฮาเล่เหรอที่เป็นมอไซค์
อ่าใช่
แล้วเป็นไงน้องเขาขับได้ไหม
คุณพ่อ คุณพ่อชอบมอไซค์
อ๋อเลยตั้งชื่อน้องว่าฮาเล
ตั้งชื่อลูกว่าฮาเล่แล้วก็เป็นพิธีกรคู่กับพี่
่
เพราะนั้นติดตามรายการ
อ๋อ
The Playroom Music รับรองว่าสนุกแน่นอน
อืม
ทุกวันเสาร์
เวลา
เอ๊ะหรือวันอาทิตย์ วันเสาร์
วันอาทิตย์
อ๋อเหรอ
วันอาทิตย์
เอาวันอาทิตย์ เออวันอาทิตย์ <laughs> เอาเป็นว่าช่องนาวเนี่ยแหละ
ใช่ไหมวันอาทิตย์
ช่วงเช้าเนี่ยดูได้ตลอดเลย
ก็คือว่าวันวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยติดตามได้
อืม กระเป๋าเดินทางงี้ The Playroom Music งี้
คิดไดอารี่
เออ
อ่ะแล้วก็คิดโซนคลับเสาร์อาทิตย์เวลาหกโมงถึงแปดโมง
เออ นะ แต่ว่าเราก็เมาส์มอยกันมากเลยวันนี้
บอมมอยสายเก้า
มีข่าวไหม มีข่าวไหม
มีโอ้โหพี่ป๋อขอบอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยกำลังเป็นกระแสมากคือแอนเนี่ยรู้จักรู้จักคนประเภทนี้เนี่ยมานานแล้วและแอนก็แบบเรียกเขามานานแล้วกับพี่ป๋ออาจจะคุ้นๆไหมเวลาเราขึ้น
อ่า
บี ที เอส อะไรอย่างเงี้ยแล้วสมมุติว่าเราอะยืนยืน
อ่า ขึ้นกับน้องแอนประจำเลย
อ่าไม่ไม่แอนไม่ใช่บุคคลประเภทนั้นแล้ว
อ่า
บี ที เอส เนี่ยระหว่างทางเข้า
อ่า อ่า
ตอนที่เรารออยู่เนี่ยมันก็จะมีช่องให้เรายืนอยู่อย่างนี้ใช่ไหม
อ่า
อ่าแล้วก็สมมติว่าเรายืนอยู่คนแรกค่ะแล้วพอ บี ที เอส มาปุ๊บอ่ะตรงนี้จะเป็นช่องว่างใช่ไหม บี ที เอสมาปุ๊บจะมีมนุษย์ประเภทหนึ่ง
ใช่ คือรีบเลยแหละ คือรีบ
เข้าเข้าเลยแล้วคือสิ่งแรกที่
อ่า ใช่
มนุษย์ประเภทนี้มองแล้ว concentrate ไปเลยที่นั่งที่นั่ง
เก้าอี้ เก้าอี้
ปึ้ง
เออ คือชีจะต้องมีเก้าอี้ตลอด
ต้องมีบางคนหนักกว่านั้น
ใช่ แล้วบางคน บางคนมาไม่ทันเนี่ยนะ
อืม
คือวิ่งมาแซงเราไม่ทัน
อืม
มาจนต้องต่อหลังเราพอต่อหลังเรารู้สึกว่ารีบ
อืม อืม
ก็เลยเรียกว่า เอ่อ ดันเราเข้าไปดุนเรา
ใช่ใช่แล้วคือที่หนักกว่านั้นเนี่ยคือการเข้าเข้าเข้า บีที
เออ
เอส ที่ถูกเนี่ยพี่ป๋อคือเราต้องให้เขาออกก่อนใช่ไหมเราเข้าแต่มนุษย์ประเภทนี้
ฮะ ใช่ ใช่ ใช่
เขายังไม่ทันออกเข้าแล้วอย่างนี้
อ่าแล้วเขาจะมายืนหน้าเรา สมมุติไม่ได้ที่นั่งเขาจะมายืนทำหน้าแบบ
อืม ยืนแบบ ยืนแบบกดดันน่ะยืนแบบกดดัน
เออ
คุณคุณอย่างมนุษย์ประเภทนี้เขาเรียกว่าอะไร
แล้วแล้ว แล้วสิ่งที่ เอ่อ คน คนดีอย่างพี่ทำก็คือแกล้งหลับ
อืม <laughs> ไม่ใช่ ไม่คุณอย่างว่ามนุษย์ประเภทนี้เขาเรียกว่าอะไร
เออ คุณดิ
เขาเรียกว่ามนุษย์ป้า
เออ มนุษย์ป้า หลายคนงงว่าคืออะไร วันนี้เรามีนิยามมาบอก
ไม่ไม่มีทั้งเอ่อมีทั้งมนุษย์ป้าและมนุษย์ลุงนะ
เออ แต่ส่วนใหญ่เป็นป้ามากกว่า
ส่วนใหญ่จะเป็นมนุษย์ป้าแต่แต่แอนเองก็เคยเจอมนุษย์ลุงอ่ะ
ใช่ จะเป็นเพศหญิง เออ
เดี๋ยวโอ้โหประสบการณ์พี่แอนเยอะมากในฟิตหนงฟิตเนสเนี่ย
เยอะมาก แต่บางคนยังงงอยู่
ว่ามนุษย์ป้าคืออะไรเรื่องนี้เนี่ยเราสองคนเชี่ยวชาญมากเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึง
อ่า ความหมาย
ความหมายของคำว่ามนุษย์ป้ามันเป็นยังไงแล้วน้องๆสำรวจตัวเอง
อ่า มีคนแบบว่าจำกัดความนิยาม define ไว้
อ่ะ
ว่ามนุษย์ป้าเนี่ยนะครับเป็นผู้หญิงวัยกลางคนนะฮะแต่งตัวเนี่ยดูสูงอายุหน่อย
อืม อ่ะ
คือดูเรียกว่าเออมีวุฒิภาวะ
ประมาณเออสี่สิบห้าสิบ
ครับผมยึดตัวเองเนี่ยเป็นศูนย์กลางของโลกและสังคม
คือโลกเนี้ยทุกคนจะต้องยอมฉัน
อ่าเห็นแก่ตัวนะฮะแล้วก็ไม่สนใจคนรอบข้างที่สำคัญบางทีถือของเยอะ
อ่า อ่า
ไม่รู้แกหอบไปไหนแต่แกจะถือของเยอะแล้วดูหนักตลอดเวลา
อ่า ใช่แล้วก็ลักษณะพิเศษของมนุษย์ประเภทนี้เนี่ยพี่ป๋อเขาจะใช้ความเป็นอาวุโสนะคะแล้วก็ความวัยวุฒิเป็นข้ออ้างในการแหกกฎระเบียบต่างๆของสังคมอย่างเช่นนี่เลยที่พี่แอนบอก
ครับผม อ่า เช่น เขาต่อต่อต่อแถวกันมนุษย์ป้าแกก็โอ้โหฉันเนี่ย
พุ่งเลยเขามีสองแถว
อ่ะป้า
มาสามแถว
ป้าขาไม่ค่อยดีนะช่วงหลัง
อืมอืม
อ่าเป็นเกา
อืมเการักตัวเอง
อ่ะ อ่าเการักตัวเองป้าขอแซงหน้าได้ไหม
อ่าอ่า
เออ
นี่ไง
เออ
เนี่ยแล้วบน บี ที เอส คือ
<laughs> นี่
<chuckles>
คือแทนที่เขาจะนั่งกันอ่าป้าแกก็เอาวางขาเออพับเพียบเลย
พับเพียบพับเพียบเลยพับเพียบเลยอะไรอย่างงี้คือคือเยอะแยะมากมากมายนะคะแล้วก็ใครที่ไปมีเรื่องกับมนุษย์ป้าเนี่ยเขาจะเถียงแบบ
ใช่
ต้องเอาชนะให้ได้คือไม่ยอมอ่ะแล้วก็เออเขาก็ไม่รู้ด้วยนะว่าสิ่งที่เขาทำอยู่เนี่ยคือสิ่งที่ผิดของสังคมเนี่ยบน
เอาหัวชนฝาเออ
บี ที เอส เนี่ยเราจะเจอเยอะมาก
คือพี่พี่ว่าจริงๆไม่ใช่เฉพาะ บี ที เอส แต่เป็นขนส่งสาธารณะทั้งหมด
ทุกอย่าง
อ่าก็จะมีอ่าคนเหล่านี้แหละจริงๆแล้วคือมนุษย์ป้าเนี่ยพี่ว่ามันไม่ได้หมายถึงคนที่แบบอายุเยอะหรอกจริงๆแค่แบบว่า
อ่ะ เป็นคำจำกัดความ
เป็นคนที่แบบเห็นแก่ตัวแล้วก็ไม่สนใจคนอื่นเพราะบางทีเนี่ยการอยู่ร่วมกับคนอื่นเราต้องเห็นใจเพื่อนรอบข้างบางทีการแค่แบบว่าพิงเสานี่ก็น่าเกลียดแล้ว
อืมอ่ะ ใช่ อ่ะ
อ่าเรียกว่าเอาง่ามของอ่าอ่าตรงนั้นเนี่ยไปเอ่อพิงที่เสาแล้วก็มันก็ดูน่าเกลียดแล้วก็แบบคนอื่นเขาจะจับเสาเขาก็จับไม่ได้
มา ใช่ใช่แอนเคยเจอเหมือนกันพอขึ้น
อะไรแบบเนี้ยเออ
บี ที เอส อย่างเงี้ยคนก็แน่นมากใช่ไหมแต่มนุษย์ป้านี่สมมติว่านี่เป็นสาวนะมนุษย์ป้า
ครับผม เออ เรียกว่าเต็มตัวแหละ
นอนแล้วแหละนอนแล้วแหละแล้วก็มีอีกประเภทหนึ่งอันเนี้ยแอนเจอที่ฟิตเนส
เต็มตัว ครับ ทำไมอ่ะ
คือเอ่อช่วงเวลากลางวันอย่างเงี้ยวันธรรมดามนุษย์ป้าจะไปอยู่ที่นู่นเยอะ
อ๋อ
คือว่างว่าง
มนุษย์ป้าออกกำลังกาย
ว่างอ่ะออกกำลังกาย
ฟิตเนสด้วย
มนุษย์ป้าก็จะอย่างนี้แหละเป็นสมาคมมนุษย์ป้า
ทำอะไรฮะ
เพราะมันคืออ้าย แล้วแบบแอนนั่งปั่นจักรยานอยู่อะแอนอยู่ตรงกลาง
ฮะ ครับ
มนุษย์ป้าสองคนมาเจอกัน
เออ
คุยกันแบบ สักพักแอนทนไม่ไหว
เหมือนกับสงคราม
สองข้ามไม่หยุดแค่นั้น
อ่า
หยิบส้มขึ้นมากิน
โอ้โห อันนี้สุดเลย
แล้วก็
อันนี้สุดเลย
แล้วก็ยังไงต่อรู้ไหม
ครับผม
ทิ้งของไว้ตรงนั้นเราไม่เก็บอันนี้เขาเรียกว่าเห็นแก่ตัวไงคือไม่มีระเบียบต่อสังคมคือ
เออ ครับผม
กินเสร็จแล้วก็ทิ้งบางคนเนี่ยนอนแช่แล้วคนอื่นจะมาเล่นต่อไม่ได้อันนี้ก็อีกอีกนิยามหนึ่งของมนุษย์ป้านะ
เออ เออ เรียกว่าไร้มนุษยธรรมที่สุดนะฮะ กินของเหม็นๆเนี่ยสุดยอดแล้ว
คือแอนต้องเดินหนีอะแล้วบางคนนี่คือกินแบบกินเหมือนมาปิกนิกอะ
ใช่ ใช่
คือวางทิ้งไว้ตรงนั้นน่ะ
ขึ้นรถไฟ ขึ้นรถไฟฟ้าเนี่ยเรียกว่าถอดรองเท้าแตะแล้วก็แกะส้มงัดส้มออกมากินนะฮะเอ่อนี่ป้าขึ้นรถไฟฟ้าไปอนุสาวรีย์หรือว่าป้าจะไปเอ่อสวนรถไฟครับผม
เออ คือป้าเตรียมปิกนิกเต็มที่อันนี้ก็คือเป็นพฤติกรรมที่ที่ไม่โอเคนะน้องๆอย่าทำเป็นยิ่งอย่างนะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยยิ่งโลกของเราเปลี่ยนไปมากขึ้นเท่าไหร่เนี่ยหลายๆอย่างก็จะถูกอัปเดตลงแหล่งโซเชียลเน็ตเวิร์กมากยิ่งขึ้น
<laughs> เออ ครับผม นี่ อืม อ่า
จะมีคลิปนะที่เหมือนแบบคุณป้าเขาบอกว่า
ใช่ เขามาแฉนะ
อ่าเป็นยังไงเป็นยังไงคลิปนี้
มาแฉ ก็เอาออกมาแล้วก็เอาเอาเออมีมีพันทิปล่าสุดที่อ่านพันทิปก็คือมีคุณป้าคนนึงเนี่ยเขาขอขึ้นแท็กซี่
อืม อืม
ก็เรียกว่ามีเอ่อสาวๆอย่างน้องแอนนี่แหละเรียกแท็กซี่กลับบ้านปรากฏว่ามนุษย์ป้าคนนึงเนี่ยก็เดินมาโบกรถแท็กซี่เลย
อืม อืม
นะครับ แล้วก็เอ่อ ก่อนที่เขาจะออกตัวเนี่ยมนุษย์ป้าก็เดินไปเปิดประตูเลยนะครับ แล้วก็บอกว่าเนี่ยป้าขอติดรถไปด้วยได้ไหมนะครับผู้หญิงคนนั้นเนี่ยด้วยความที่เห็นว่าเออป้าแกมีอายุด้วยความมีน้ำใจก็เออเออไปก็ได้ป้าไปลงไหนเนี่ยเดี๋ยวป้าไปลงสี่แยกข้างหน้า
อืม ค่ะ
ป้าขอไปลงโลตัส
ค่ะ
ก็ขึ้นมาปรากฏพอถึงโลตัสป้าบอกว่าป้าขอไปสายสองได้ไหม <laughs> ผู้หญิงคนนั้นเออไม่ได้ค่ะป้าเออบ้านหนูมันมันก็ไกลมันแบบ
คือ คือป้าต้องลงตรงนี้แหละ
ป้าต้องลงตรงนี้ปรากฏว่าป้าไม่ยอมป้าไม่ยอมเอ่อผู้หญิงคนนั้นก็เลยยื่นข้อเสนอบอกว่านี่จะไปด้วยกันเนี่ยงั้นหารค่ารถก็ได้
อา
อ่าหารค่ารถได้ไหมป้าบอกมีน้ำใจหรือเปล่านี่คนไทยหรือเปล่าลูกเจ๊กแน่ๆเลย <laughs> นี่ลูกเจ๊กแน่ๆไม่มีน้ำใจไม่เหมือนคนไทยเลยเอออย่างนี้เลยเออนะฮะก็เรียก
จริงเหรอ จริงเหรออย่างนี้จริงๆเหรอ คือฟังแล้วแบบโอ้มนุษย์ป้านี่อยู่ในทุกทุกแห่งบนโลกนี้
ครับผม เอออะอันนี้ก็เอามาฝากกันนะครับไม่ว่าจะอยู่วัยไหนนะครับเราก็ควรจะมีน้ำใจในการที่จะอยู่สังคมร่วมกัน
ใช่ๆอย่าเห็นแก่ตัวแล้วกันเนาะอะเดี๋ยวเรามารับสายพูดคุยกับน้องๆดีกว่านะคะน้องจิ๊บสวัสดีค่ะ
ถูกต้องนะครับ อืม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
น้องจิ๊บอายุเท่าไหร่คะ
โอเค
สิบเอ็ดขวบค่ะ
สิบเอ็ดขวบ
สิบเอ็ดขวบโทรมาจากที่ไหนเอ่ย
จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
จังหวัดร้อยเอ็ดนั่นเองน้องจิ๊บจ๋าวันนี้เนี่ยเปิดเทอมเป็นยังไงบ้างเราไปเรียนหนังสือ
ร้อยเอ็ด ครับผม
สนุกค่ะ
สนุกเนาะแล้วเรามีเรื่องราวอะไรที่แบบว่าโดนใจโดนใจบ้างไหมตอนที่อยู่โรงเรียน
ค่ะ ก็เรื่องเรียนค่ะ
ทำไมคะ
เพราะว่าพ่อกับแม่ก็บอกว่าให้หนูตั้งใจเรียนพอหนูตั้งใจเรียนสอบได้เกรดสี่พ่อแม่ก็ดีใจ
อ๋
โอ
พ่อแม่
้เก่ง
อ
ก็ชมหนูค่ะ
มากเลยลูก
สุดยอดสุดยอด
ตอนพี่ป๋ออายุเท่าน้องพี่ป๋อได้เกรดอะไร หนึ่ง
ตอนเอ้ย <laughs> เอ้ยหนึ่งได้ไง
ทำไม
พี่เนี่ยก็มีสามมีสี่แต่ว่าพี่ไม่ได้สี่ทุกตัว
อ่า
เออจะสี่เฉพาะ
สี่หนึ่งตัว
สี่อ่าหลายตัวอยู่ พี่เอาสี่พวกเอ่อสุขศึกษาพละศึกษา
อ่า งานเกษตรสปช
อ่า เออสปชไม่เพราะว่ายากไปแล้ว <laughs> นะครับอันนี้ถามเลยดีกว่านะครับเคยเจอมนุษย์ป้าไหมลูก
อะไรนะคะ
เคยเจอมนุษย์ป้าไหมคะ
คะ
เคยเจอมนุษย์ป้าไหมคะ
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคยอ๋อปกติไปโรงเรียนไงลูก
ไม่เคย
อะไรเหรอคะ
ปกติไปโรงเรียนยังไงคะ
ไม่ค่อยได้ยินเลยค่ะ
อ๋อสัญญาณขัดข้องโอเคไม่เป็นไร
โอเคโอเคไม่เป็นไรเนาะ เดี๋ยวเรามอบของรางวัลให้เลยนะคะขอบคุณมากนะ
ครับผม บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
นะครับรับหนังสือสุดน่ารักของเราไปอ่านเล่นกันเลยนะฮะ
ใช่เลยค่ะ
ยินดีด้วยนะครับไปที่สายต่อไปนะครับ
อืม สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ยังไม่มานะสงสัยหลุดสงสัยหลุด
อ๋อโอเค ยังไม่มายังไม่มานะเอาโอเค
นะครับ
พี่ป๋อก็วันนี้ช่วงนี้เนี่ยเราก็พูดคุยนะสำหรับเรื่องราวเกี่ยวกับมนุษย์ป้ามนุษย์ลุงอะไรเงี้ยคือมีเยอะแยะมากมายเลย
ถูกต้อง ช่วงหน้าดิยิ่งกว่านี้อีกเพราะว่าจะเด็ดดวงมาก
ทำไมอะ เด็ดดวง
เราจะไปอ่าน Facebook
Facebook
ครับผมตรงนี้
Facebook ของเราเนี่ย topic ว่าอะไรที่คิดว่าทำแล้วตื่นเต้น
ตื่นเต้นนะดิ
เออ นั่นน่ะดิ
เล่นรถไฟเหาะงี้
โอ้
กระโดดบันจี้จัมป์งี้
อืมอืม
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะมาเล่าเรื่องราวตื่นเต้นล่าสุดไปมามีมี
มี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 เหมือนกันใช่ไหม
ล่าสุดไปมาที่หายไปนั่นแหละแล้วล่าสุดไปมา
เฮ้ยอยากฟังแล้วใครอยากฟังเรื่องราวตื่นเต้นของพี่แอนนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาแล้วก็ติดตาม
เออเออ
Facebook พร้อมๆกันนะครับใน Thinkzone Show
โซนโชว์